สาบายดีสาบายดีตอนเช้าเด้อสาบายดีมาทุกคนมา,มามนพบพ่อกับช่องมินอินดี้ด้วด้วดยสาบายดีสาบายดีนะแม่สาบายดีงามงามเอ้าสาบายดีจิบน้อยรอยดีลาแต่งโตัวกะเราจะไปโรงเรียนแม่กะจะเห็ดขวดซีห,กกนนนหันใส่ผ้ากาดขาวเมื่อเราว่ามีมะเล่นมะเร็งเหี่ยวให้ตู้เขเริ่มใส่ ไปใส่ตะไคร้กับอนกนกคาแทนแก่ข้าวขัวบอดี้ราจะขัวอนะจาจารย์ใหญ่หนึง่งแต่ทิบน้อยกินนมเลยสรับโบหิวบบฮิววะ่แะแุ้นเก้าโมงสิบโมงทิพน้อยเป็นคนมากินข่าวสวยแม่เคยป้อนข่าวสวยและกินข่าวสวยตื่นเช้ามากนูบริอยกากเข่าได้ข่ะบเม็ดแปดเก้าโมงโบสีนงวตั้งแต่บุแนละ ขาสุดกอ่อนอะไรเงี้ยบุหรีเมิดในตู้เย็นนะลูกก็กินแต่ปิ้งอัวปิ้งซีน,น,นก็เลยมัอนี้สิมาเห็ดขวัวซีนให้ลูกจะหน,น,น่อยซุปทาให้พักซุปกอนซีนนี่ก็ต้มไปโดนเติบละก็หมเติบไปได้ดอกสุดเจ้าเ,เติบหนึ่งขงก๋วยนะก็ประมาณสองสามนาทีใส่น้ำนัวมัน เด็กหน่อยกินบ่ไรเด้ดดนเอ,อ,อน,นี่ครับอาศัยอนามนัวเฮานี่แหละนัวซี่อย่างนี้แหละช่วงนี้บ่ได้ไปใช้จาเอออยู่เฮือนก็เลยบ่ค่อยมีของมีคลิปคลิปหน่อยคลิปลายก็ฝากกดไลคล์ลกดคอมเมนต์ให้ซองมีอีดีนี่เด้อนางเอ้เอยอย่าลืมเพื่อนได้ ไเถ่ากัแต่แต่งโตสิไปทำบุญไเถ่าทิบน้อยลอลีลากาจังหน่อยว่าจะไปส่งทิบน้อยลอลีลาอยู่ฮงเฮยแหละกะเลยไปส่งไเถ่าเลยเพิ่นมมหาไปนามไปยังเกาะเคลิ้นไปยังเกาะไปแห่แห่ผ้าเอาผระไปถวายอยู่วัดจัหวัดอีสันขอโบมหกขวัดใดแต่ว่าขอบริปทยทเจ้อ้ยนางเอ้ยบางเนี้ยิบน้อยลอลีลาหลีดเปื้อนทุจ้าตนี่นีน่หมักมอนหมักมอน หมักมอนเนี่ยสุเจ้าหมาอีสังนี่ฟูดได้หูบ้านสุภาพเอิญหมาพี่สังหมักมอนหมากนยงก็ลูกหมักมอนหมักมอนแซ่บบ้อย่างเทวันก็มีแซ่บบ<ช>้อแซ่บบ้าสุเจ้ามาเบิ่งสิบน้อยลอยลีลาทาสีซบอย่าลิดเปื้อนเด้อจะได้เครื่องครองเปื้อนใคอยห้ายเด้อเออเอาใจดึกเข้าไปจะเห็นยังนั่นนั่นเบิ่งแน่ฮอนจะเสิยเหตุยังฮะเจ้าน้อยเห็ุเหตุยังไร ท่าสติ๊กท่าแกบจุเจ้า<ะ>ท่าน้ำมไม่ทาอกหมักมอนหมักมอนแต่เป็นหมักมอนใหญ่เดีย๋ยวสุดเจา้าขอ่อย่างไปอย่างมาขอกับกินไปกินมาอืมอูซื้อว่ามันระบายระบายไหล,ลกดอยู่ในกระเพาะอืออูซื้อว่ากินแต่ละมือนะอย่างไปอย่างมากินอย่างไปอย่างมากิน,น,กกน,นมันคือเพื่อนเนาะ จะไปเบิ่กกันนะขวบขว่บอืมก่อนจะไปเบิ่งขวามนี่ดำดำนี่มักม้อนได้ชมเจ้ามันตกลงมาแล้วเด็กน้อยหยียบแล้วไปจุดเป็นจุดดำเลยล่างกับบ่อออกค่ะค่ะคือมันเป็นน้ำใสๆน่ะน้ำใสๆเป็นยังไงอีกน,อนี่ยังที่ข้าให้เบิกเจ้านี่ผูอันนี้เก็บสดๆกินสดๆเลย เปียววามอันเนี่ยนี้น้ำปลาซุกขาดน้ำปลาซุกขาดในวามซุกแล้วปวบหายซุกละปงกอนไปส่งแม่กับลูกแม่แมกับยันเราท่านรถรถเขาถ่ายอยู่เ,เพื่อจาผ้าก่เพื่อจะไปทอดผ้า ออถอกเลยนะแม่บประทันบอกกระสิกวบงเมียนกวบงเมีย,ไยนไว้ให้ยามน้องทิพน้อยก็จะบอกินแหละมันขักละไะไปส่งแม่์ก่อนแล้วกลไปส่งลูกไปตรงนี่ยสาบายดีเด้อสาบายดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากกลับมาแต่ส่งทิพน้อยลอรีล่าแล้วก็นเมทาโอเฮาก็สิมาเห็ดต้มคารอนีกินจนเจ้า กะโลนีความหมายภาษาลาวก็คือเขาเปียกเขาเปียกกะโลนีกะโลนีนี่เป,เป็นภาษาอย่างวะภาษาอังกฤษบรูภาษาอย่างเดียวซีเนี่ยนะไเบิร์กกโลนีเมนอย่างนี่กะโลนีเสร็จกะโลนีนี่นี่คนต่างประเทศเขามาก,กินกะโลนีอย่างนี้เฮาวานาเซน,น่ามเมียนตเต้เมื้อวานนี่บลสิต้มแต่ว่านี่บ่ได้ตม้มมามื้อนี้ก็เลยปลาซีต้มแต่เช้านี่ ต้มกินสวยนะต้มกะโรนีนี่ก็บริยากดอกชมพิจามีแต่เห็ดนำซุปเซ็ตแล้วก็ผึกกะโลนีนี่ลงมันซุกไวอยู่เพราะว่าเขาแส่ให้มันไน่เลยไน่ก็คือไน่ก็ไม่เพราะว่าให้มันให้มันอิ่มน้ำให้มันนะนะอ่อนโตให้มันยืงนะนมันยืงเวลาเขาไปลวกไปต้มมันจังซุกไวเพราะว่ากะโรนีเนี่ยมันแข็งเนชมพิจเอาใส่น้ำคืนหนึ่งพอได้ จังไนจังยืนนี่อันนี้ได้แล้วนี่ฮะมีดาวถ่านําซุปเขาเรียบร้อยแล้วเขาจังผึกระลอนี่นีลงกับเป็นต้มข้าวเปียกกระลอนีอืมแค่ผู้ใดเคยกินแซ่บแต่ผู้ใดที่บ่มักกับกับ,บีเด้ออันนี้กระดูกหมูกระทเทียมหัวข้าบวัวใหญ่ขวากสิขวไปจนนั่นแหละกระดูกหมูเ่าซุปคนล,ละกิเงกาแล้วกันตักจีร์นำซุปลง ไปตั้กันเดนประสมพริกไทยดำลงไปขวบขวาใหมูสุให้มูเข่าข้าแล้วเขาจะสิ้มาตอกน้่นสะอาดลงไปใสก่กระอไปนได้ไหมน,หนึ่งผู้ได้หมักไปได้ก็เห็นเอาชนเจ้าแต่ว่ากับ ถุ่วเสื่อดีจะค่อยต้มแมนต้มขัวามูให้สุกก่อนแล้วเอาจนไปต้มมันจะหอมทำเลน้ำซุปเขากำลังสดค่อยปรุงเหี่ยมหอมอ่ะแหละซีสันเป็นตจะแซบ่บดีเด้อสีสันน้ำซุปเขาแต่ว่นนายังบม่ทันแล้วได้หนิสนเจ้าพี่ต้มไปจนกระดูกหมูเปื่อยกระดูกหมูสุกคักๆ้ากุล่ะเอาจากที่เอากระรอนีลง กดไลค์ like, กดแ mm hmm. ชร์กดคอมเมนต์เ่้ามีอินดี้ี่เด้อสิฟ้าไม่มีนี่ล่ละมาติดตามกำกันฟูองหล่องแบบนี้ไปแต่แสบเด้อดิมาพี่น้องมาขอเสรอิร์ลงแล้วเมื่อกี้นี่ตอนเราลงควรเริ่มทายเบิงเขาเอาเส้นกระนอนีลงแล้ว สองถุงสามถุงพอกินหมหมดหมดมืดเราจะเข้าจังเอาลงใหม่เพราะว่ากรณีเขามันกันนายเลยมีแต่ต้มเหมือนมันซุกเ,เ,เ,นเนื่เอๆแบบนี้เดี๋ยวมาถามหมอฟตดกรณีซุกแล้วเขาก็ตักไปกินเลยจะจะนอยมันเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเด้อ สีเหลืองอ่อนสีเหลืองเข้มจากอ่อนเป็นเข้มแ้วแปลว่นเรียบร้อยซุกซุกแล้วสนเจ้าซุกแล้วหมอค่อยฟดเลยคอยเอากระเทียมลงเอากระเทียมเจียวจะค่อยเจียวว่าสิเจียวใส่ถ้วยต่างหานกน้องคพรว่าถอกลงรดก็เลยถอกลงเดชสุนเจ้าตอนเราเอาเนยลงน่มันจะเป็นสีนะเหลืองขุน่นเวลาเราต้มไปจากหน่อยมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองใสถือว่า นุ้ยเฮานี่ได้ที่แล้วพอดีแซ่บสีชันนานรับประทานพระสุเจ้ามาเดินมาเดินมากินทำกันสดร้อนๆตอนเที่ยงแซ่บ,บปลาหอยหมอ้อสดปลาหอยนุย้ยมันเต,ต็มโตมันสุกคักาเดี๋ยวกว่าเซมปงฝากกดไลค์กดคอมเมนต์สองมินอินดีน้หน่ยเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อสุเจ้าเด้อโปรดอย่าทิ้เขามากดไลค์กดติดตามประกอบใจละลาย กินไผเยือนี่มเนี่ยไม่บริสการไลุกจุนจ้นลุกนี่มือจุนก้นห่อนเลยบริ้กินบ่บบใส่อะไดครับนึงทานะยำนอนของ